มันมายืนอยู่ที่ใกล้ๆมันยังมาอยู่ใกล้
ลุยมึงบังกล้วยดีๆนะลุย
เลยลูก วันจูจี้นี
สวยจังเลย
่ น้องนาริตะสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ก่อนค่
สวัสดี สวัสดีค่ะ
เออเขินนิดๆเขินหน่อย
ะ นอนหัวกระตือนพอดีเอ้ย
ๆมาเซ็กซี่เดี๋ยวพวกมึง
<laughs> สวัสดีพี่น้องเขตหมอชิดสองพี่น้องกรุงเทพมหานครวันนี้ต้องขอบคุณผู้จัดใจดีนะคะผู้จัดงานใจดี บิ๊กหอยนะคะบิ๊กหอยโปรโมชั่นนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณ ขอบคุณขนมค่ะขอบคุณของฝาก ขอบคุณค่ะขอบคุณ โอ้ยน้องพอเพียงขอบคุณน้องพอเพียงให้น้องนาริตะเอาไหมคะลูกขอบคุณค่ะก่อนค่ะยกมือไหว้ก่อนยกมือไหว้ก่อนขอบคุณค่ะก่อน จ้าสวยก่อนค่ะ โอ้ยขี้โผไหม <laughs> อันนี้ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่มอบให้ นี่ ไหนลูกไหนไหนไหน ไหนตุ๊กตาอยู่โน่นลูกโน่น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  หุยหุยไปเอาแม่เร็วๆนั่น มาสนใจแล้วบาดแม่พาไปเอามา มาลูกมาโอเคอ่ะโอ้ ยกมือไหว้ขอบคุณค่ะสวยๆลูกขอบคุณค่ะลูกคอยว่าเด็กขึ้นเวทีโดนกันเลยเป็นตื่นๆเนี่ยเจ้าน้อยขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะเอาดอกไม้ด้วยลูกเอาดอกไม้ด้วยขอบคุณค่ะ
น้องสาวแม่นี่บ่นั่น
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณเอฟ
น้องสาวพี่นารุโตะ
ซี
เบิ่งขี้โผใส่กันที่ล่ะ <laughs> ขอบคุณทุกคนกับแม่เล็กค่ะ
ไหนคะ อ่า โอเค อ้าวก็บอกหลายใหญ่ห้างอ้าวยืนเป็นให้กำลังใจคุณแม่นะคะลูกนะโอเคสิเอาเบิร์ดสุยางสิเอาเบิร์ดสุยางลูกคอย เอาตัวนี้ด้วย นี่